นบอกมานะฉันสกปรกฉันสกปรกพูดตัวเองที่ฉันสกปรก ภาษาอังกฤษ Very good. I am dirty. เขาสกปรก เร็วๆนึกเขาผ่าน He is dirty. He is dirty. เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาสกปรก โอเค ย้อนไปเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คำว่าอะไรทบทวน
Money.
ฮะ No no ฉลาดเมื่อวานนี้ฉลาดเอาใหม่คำว่าอะไรเอานึกบันทึกไปแล้วอะไรคะ Clever Clever ฉันฉลาดภาษาอังกฤษ เอาใหม่มุ่งมั่นดังๆ แสดงว่ายังจำได้อยู่อ่ะกิจกรรมวันนี้นะคะเอาทวนนะ spell อีกครั้งหนึ่งนะคะเราไปบันทึกนะคะแต่ละคนก็บันทึกเรียบร้อยนะคะแล้วตัวหนังสือให้มันบรรจงไม่ใช่ตัวภาษาอังกฤษให้คุณครูอ่านไม่ออกเวลานักเรียนทำกิจกรรมนักเรียนส่งคุณครูแล้วคุณครูอ่านไม่ออกปวดหัวเลยเอาใหม่อ้าว spell everybody Again please. Again please. Everybody speak loudly. Very good. Big hand. กิจกรรมนะคะหัวหน้าบอกลูก
Please stand up.
เอามาบันทึกเลยนะลูก
เดอดีอะไรดีดีเนี่ย